วันนี้เราไปเริ่มต้นดูสถานการณ์ที่ประเทศจีนกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่ผู้คนจับตาดูเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเกิดขึ้น เพราะว่าทั้งสัปดาห์ค่ะมีการประชุมครั้งสำคัญของผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งคาดหมายว่าจะเป็นการหารือกันเรื่องของการสานต่ออำนาจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ สถานีโทรทัศน์ CCTV รายงานว่าสมาชิกคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประมาณ 400 คนได้มารวมตัวกันที่กรุงปักกิ่ง เพื่อการร่วมประชุมเต็มคณะของสมาชิกคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 19 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้เป็นเวลา 4 วัน แล้วก็เป็นการจัดประชุมแบบปิดด้วยค่ะ ขณะที่สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวเปิดการประชุมด้วยรายงานการทำงาน และคำอธิบายเกี่ยวกับร่างมติเกี่ยวกับความสำเร็จที่สำคัญ และเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีแห่งการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ร่างมติดังกล่าวจะได้รับนำมาใช้ในการเปิดประชุมพรรคครั้งที่ 20 ในปีหน้า ซึ่งคาดว่าประธานาธิบดีสีจะประกาศดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศต่อเป็นสมัยที่ 3 และจะทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดของจีนนับตั้งแต่ประธานเหมาเจ๋อตุงผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน นอกจากนี้สำนักข่าวซินหัวก็ยังกล่าวยกย่องความเป็นผู้นำของประธานาธิบดีสีด้วย โดยระบุว่าเขาเป็นบุคคลที่มีความคิดและความรู้สึกอันลึกซึ้ง เป็นผู้ที่สืบทอดมรดกของจีน แต่กล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และมุ่งมั่นทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายปราบปรามการทุจริตเป็นวงกว้าง นโยบายปราบปรามในภูมิภาคต่างๆ เช่นเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ทิเบตและฮ่องกง รวมถึงการใช้แนวทางดำเนินความสัมพันธ์กับต่างประเทศที่แน่วแน่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไปดูที่เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐที่ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งก็มีการส่งทั้งเครื่องบินรบเรือรบของทั้งสองฝ่ายเข้าไปในบริเวณดังกล่าว แล้วก็มีรายงานค่ะว่าจีนได้สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือรบอื่นๆ จำลองว่าเป็นของสหรัฐนะคะ เพื่อใช้เป็นเป้าฝึกซ้อมในการยิงทดสอบขีปนาวุธ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันกับคุณพัฒน์ค่ะ
เรียกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการเปิดเผยจากสถาบันของสหรัฐอเมริกาว่ามันมีภาพถ่ายจากดาวเทียมจับได้ว่าจีนเนี่ยมีการสร้างแบบจำลองต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาน่าจะนะคะเขาใช้คำว่าน่าจะใช้ในการเป็นเป้าทดลองขีปนาวุธนั่นเองนะคะมาติดตามรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะคะเรียกว่าณเวลานี้หลายสายตาจับตาดูไปที่บริเวณเขตปกครองซินเจียงตนเองเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของประเทศจีนนั่นเองนะคะเพราะอย่างที่บอกไปว่ามีภาพถ่ายจากดาวเทียมซึ่งเป็นการเผยแพร่ออกมาจากบริษัทแม็กซาของสหรัฐอเมริกาเองนะคะเป็นบริษัทดาวเทียมนี่แหละเขาไปจับได้ค่ะว่ามันมี
ค่ะ ค่ะ
การจำลองวัตถุขึ้นมาและวัตถุที่ว่ามีลักษณะที่คล้ายกับเรือรบประเภทต่างๆของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเรือรบไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะคะจุดที่เขาสามารถจับภาพถ่ายจากดาวเทียมได้นะคะก็คืออยู่บริเวณทะเลทรายทากลามากันค่ะอยู่ในเมืองโรชิงนะคะที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ซึ่งถ้าหากว่าดูจากแผนที่ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนนั่นเองนะคะสำหรับภาพถ่ายจากดาวเทียมที่มีการเผยแพร่ออกมา2ภาพโดยสถาบันของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะคะจะมีภาพที่เผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมก็คือจะเห็นว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเป็นรูปของเรือบรรทุกเครื่องบินนะคะที่ได้รับการจำลองขึ้นมาแล้วก็เชื่อว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาเองส่วนอีกภาพหนึ่งที่เผยแพร่ที่จับภาพเอาไว้ได้ตั้งแต่ช่วงวันที่ 7 ตุลาคมในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าจะมีเป็นลักษณะของเส้นทางเดินรถไฟนะคะที่เดินทางเข้าไปยังจุดที่เป็นทะเลทรายทากลามากันแล้วก็เป็นจุดที่เขาใช้ในการยิงทดสอบขีปนาวุธต่างๆของประเทศจีนในพื้นที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของประเทศจีนนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าการ จำลองเรือรบ ต่างๆเหล่านี้ของจีนขึ้นมาเนี่ยมีขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์อะไรซึ่งมันเป็นการจำลองเรือรบสัญชาติอเมริกันด้วยนะคะแต่ว่าจากข้อสันนิษฐานของสถาบันอเมริกันที่เขาเปิดเผยแพร่ออกมาเนี่ยเขาก็ระบุนะคะว่าน่าจะเพื่อใช้เป็นเป้าในการฝึกยิงขีปนาวุธนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อน ถึงความพยายามของจีนในการสร้างศักยภาพต่อต้านเรือบรรทุกเครื่องบินนะคะโดยเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็เรือรบของกองทัพสหรัฐท่ามกลางความตึงเครียดล่ะค่ะระหว่างทั้งสหรัฐทั้งไต้หวันแล้วก็จีนด้วยกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้ด้วยนะคะภาพถ่ายจากดาวเทียมระบุว่าเค้าโครงของเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐที่จีนจำลองขึ้นมาเนี่ยขนาดก็คือเท่าของจริงเลยนะคะแล้วก็ยังมีเค้าโครงของเรือพิฆาตติดจรวดนำวิถีด้วยนอกจากนั้นในบริเวณทะเลทรายทากลามากันเนี่ยก็ยังเป็นสถานที่ที่ใช้ในการทดสอบขีปนาวุธวิถีโค้งแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยจีนก็มีโครงการขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพขีปนาวุธสังกัดกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมของจีนก็ยังไม่ได้แสดงความเห็นต่อรายงานข่าวนี้นะคะแต่ว่ารายงานประจำปีล่าสุดเกี่ยวกับทหารจีนแล้วก็กระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าจีนเนี่ย ทดสอบของจริงในทะเลจีนใต้เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2020 นะคะด้วยขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ DF-21 จำนวน 6 ลูกด้วยกันในบริเวณน่านน้ำทางเหนือของหมู่เกาะสแปรตลีย์ค่ะซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างจีนกับไต้หวันแล้วก็อีก 4 ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของสหรัฐก็บอกไปเมื่อเดือนกรกฎาคมบอกว่าสหรัฐ จะปกป้องฟิลิปปินส์ถ้าหากว่ามีการโจมตีในพื้นที่ทะเลจีนใต้พร้อมกับเตือนให้จีนเนี่ยหยุดการกระทำที่ยั่วยุด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้นบนความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนที่ดูเหมือนยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นแล้วก็นับวันก็จะยิ่งมีอุณหภูมิที่ดุเดือดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไต้หวันที่ก่อนหน้านี้ผู้นำของสหรัฐอเมริกาเองก็มีท่าทีในการระบุว่าจะทำการปกป้องไต้หวันถ้าหากว่าจีนเนี่ยมีการดำเนินมาตรการใดๆต่อไต้หวันเข้ามาก็ตามนะคะซึ่งพอพูดถึงไต้หวันเนี่ยล่าสุดไต้หวันออกมาเปิดเผยค่ะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์นี้เองนะคะ จีนได้ทำการส่งเครื่องบินรบ 16 ลำค่ะเข้าไปในเขตป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันซึ่งตรงนี้เองนะคะถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาต้องบอกว่าจีนเนี่ยได้ดำเนินการส่งเครื่องบินรบจำนวนมากมายทีเดียวนะคะแล้วก็มากเป็นประวัติการณ์ด้วยเข้าไปใกล้กับเกาะไต้หวันซึ่งตรงนี้ไต้หวันเองก็ค่อนข้างที่จะกังวลถึงภัยคุกคามที่กำลังเกิดมากขึ้นจากประเทศจีนนั่นเองลองดูข้อมูลกันหน่อยนะคะอันนี้ข้อมูลจากทางไต้หวัน news นะคะที่มีการเก็บรวบรวมเอาไว้เอาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมก็พอต้นเดือนตุลาคม 1 ตุลาคมค่ะจีนมีการส่งเครื่องบินรบเข้าไปกับเกาะใกล้กับเกาะไต้หวันอยู่ที่ 38 ลำวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ 39 ลำถัดมาค่ะไล่กันเลยนะคะ 4 วันติดเลย 3 ตุลาคมเนี่ย 16 ลำ 4 ตุลาคม 56 ลำตอนนั้นก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะและข้อมูลล่าสุดที่ทางไต้หวัน news ระบุออกมาโดยกระทรวงกลาโหมของไต้หวันนะคะเขาบอกว่าในช่วงระหว่างแค่ 5 วันค่ะของช่วงเดือนพฤศจิกายนก็คือย้อนกลับไปวันที่ 8 กลับไปอีก 5 วันนี้นะคะ 5 วันนี้มีการส่งเครื่องบินรบเข้าไปใกล้กับเกาะไต้หวันบริเวณเขตป้องกันภัยทางอากาศมากประมาณนะคะ 150 ลำซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ไต้หวันมองว่ามากจนน่าจะเป็นภัยคุกคามต่อเกาะไต้หวันนั่นเองสำหรับล่าสุดที่มีการส่งเครื่องบินรบเข้าไปก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์นะคะที่ทางกระทรวงกลาโหมของไต้หวันออกมาระบุในแถลงการบอกว่ามีเครื่องบินขับไล่ค่ะ รุ่น J-16 จำนวน 10 ลำนะคะแล้วก็เครื่องบินขับไล่รุ่น J-10 จำนวน 6 ลำด้วยกันที่มีการบินเข้าไปในพื้นที่ของเขต ADIZ นะคะหรือว่าเขตป้องกันภัยทางอากาศของเกาะไต้หวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแล้วทางกองทัพอากาศจึงได้แจ้งเตือนทางวิทยุค่ะแล้วก็เปิดระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศเพื่อเฝ้าสังเกตการณ์การเคลื่อนไหวของบรรดาเครื่องบินของจีนซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงกลาโหมของเกาะไต้หวันเองนะคะก็ระบุด้วยว่าจีนได้ส่งฝูงเครื่องบินรบเข้าไปในเขต ADIZ ของไต้หวันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมของจีนอย่างที่ได้รายงานไปเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็ถ้าหากว่านับย้อนกลับไปในช่วง 5 วันที่ผ่านมานี่เองจีนมีการส่งเครื่องบินรบเข้าไปในเขตใกล้กับเกาะไต้หวันมากถึงประมาณ 150 ลำด้วยกันสำหรับเหตุการณ์ล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่พอเหมาะพอเจาะเหลือเกินค่ะหลังจากที่คณะผู้แทนรัฐสภายุโรปเสร็จสิ้นการเยือนไต้หวันนะคะเป็นเวลา 3 วันเมื่อวันศุกร์ซึ่งคณะผู้แทนชุดนี้ก็ยืนยันแหละค่ะว่าไม่ได้ต้องการที่จะยั่วยุจีนแต่มาเยือนเพื่อผลประโยชน์ของพลเมืองของสหภาพยุโรปหรือว่า EU นั่นเองซึ่งจีนเองก็มีการตอบโต้เรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าให้ EU เนี่ยถ้าหากว่าจะทำอะไรจะมีมาตรการอะไรต่อไต้หวันนึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างซิโน EU ด้วยก็คือระหว่างจีนกับ
ค่ะ
EU ด้วยนะคะเพราะว่ามีความสัมพันธ์ต่อกันมาอย่างยาวนานแล้วด้วยค่ะ
เพราะว่าเรื่องไต้หวันนี้เป็นเรื่องที่แตะไม่ได้เลยนะคะสำหรับจีนเนื่องจากว่าจีนได้ถือว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนที่จะแยกออกจากกันไม่ได้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเรื่องของจีนกับสหรัฐนะคะยังคงมีกรณีพิพาทกันอยู่ค่ะกับกรณีล่าสุดเลยเกิดขึ้นเมื่อพลเมืองจีนถูกจับกุมข้อหาจารกรรมข้อมูลนะคะซึ่งแน่นอนว่าทางการจีนก็ออกมาตอบโต้สหรัฐโดยบอกว่าหลักฐานที่ได้มานั้นเป็นการตบตาขึ้นมาทั้งสิ้นค่ะ หวังเหวินปินโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนแถลงถึงกรณีที่นายซูย่านจุนถูกศาลสหรัฐตัดสินว่าขโมยข้อมูลความลับทางการค้าของบริษัทการบินและอวกาศของสหรัฐเข้าข่ายการจารกรรมทางเศรษฐกิจโดยเขาตอบโต้ว่าเป็นการปลอมแปลงหลักฐานอย่างสิ้นเชิงดังนั้นจีนเรียกร้องให้สหรัฐดำเนินคดีโดยยึดหลักกฎหมายและความยุติธรรมเพื่อรักษาสิทธิของพลเมืองจีนขณะนี้ยังต้องรอให้ศาลพิจารณาบทลงโทษซึ่งนายซูอาจถึงขั้นถูกตัดสินจำคุกสูงสุด 60 ปีและปรับเป็นเงินถึง 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะก่อนหน้านี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเผยคำแถลงระบุว่านายซูพยายามขโมยเทคโนโลยีการผลิต
What an airline's future consists of, but it's even harder when we are currently in the midst of the biggest pandemic we've seen.
พัดลม ในเครื่องยนต์ ของเครื่องบิน ที่ General Electric หรือ GE ของสหรัฐ
Route expansion, and now they plan on battling the pandemic,
หนึ่งใน บริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์ของเครื่องบินชั้นนำของ โลกเป็นผู้พัฒนาและเป็นต้นแบบ
beginning with their Boeing 737 MAX, which has made headlines for a while now.
โดยไม่มีบริษัทอื่นใดในโลกนี้ที่จะ สามารถผลิตได้เพื่อผล
American Airlines at this point,
ประโยชน์ของรัฐบาลจีน
with the first carrier to season,
และนายซูได้ใช้ชื่อปลอมหลายชื่อ
many people are unable to fly
ในการเข้าถึงตัวผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานให้กับ
as it is, so it isn't exactly.
GE และบริษัทของฝรั่งเศสรวมถึงชักชวนให้พวกเขาเดินทางไปยังจีนนอกจากนี้นายซูและพวกใช้มัลแวร์และเทคนิคการหลอกลวงข้อมูลที่เรียกว่า phishing เพื่อเจาะหรือแฮ็กเข้าสู่คอมพิวเตอร์เป้าหมายและขโมยข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องยนต์และชิ้นส่วนเครื่องยนต์ของ GE รวมทั้งพยายามขโมยเทคโนโลยีของบริษัท Safran Group ของฝรั่งเศสซึ่งทำงานร่วมกับ GE ในการพัฒนาเครื่องยนต์อีกด้วยค่ะ นายซูนั้นถูกจับกุมได้ที่เบลเยียมเมื่อเดือนเมษายนปี 2018 นะคะแล้วก็ถูกส่งตัวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐในเดือนตุลาคมปีเดียวกันซึ่งสหรัฐตรวจพบในเวลาต่อมาแล้วก็ระบุค่ะว่านายซูนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของจีนค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ แต่ว่าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ